บนช้าช้า
ซ้าย
ซ้ายไม่หัน
ขวา บน
ตากูไอ้จ้ะ ขวา ทางไหน
ซ้าย
ขวา ถูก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  ซ้าย นั่นขวา
ซ้าย
บน ช้าช้า
ขวา
ซ้าย
ซ้าย
ขวา
บน
ขวา
ซ้าย
นั่นแหละไอ้ถูกกูถูกแล้วไอ้เหี้ย บนเอานึกงะ
ซ้าย
ขวา ทางไหน
เอ้ยรู้ละ
โทษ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 
แหมนี่เตียวอยู่ ซ้าย
บนช้าช้า
ซ้าย
ซ้าย นี่ไง
ขวา
บน นี่
เป็นเหี้ยอะไรกัน ซ้าย
แอบก้มทำไมวะ บน
บน
ซ้าย นี่ถูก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  บน
ต้องเอาแล้วล่ะ
อะไรวะนะ
เจ็บหัว
อุปกรณ์เสริม
ไป
ซ้าย ขวา
มันช่วยไหมเนี่ย บน
บน ช้าช้า
ซ้าย
ไม่ พูดอะไรวะ
แม่ไม่หันหรอก
ขวา
บน
ซ้าย
ขวา เฮ้ย
มึงสั่งเองมึงยังงง มึงมีอีกไหม มีอีกใบไหม
เอ้ยมึงหมดแล้วอ่ะ
กูเวียนหัว
อ่ะยอมยังยอมยังมา
ซ้าย ไม่หันไม่ตาม
ไม่ช่วยเจ็บกว่าเดิมด้วย ขวา
บน ซ้าย
เหี้ยเลย
อะไร
บน ซ้าย
ซ้าย อะไร
เหี้ยทำไมอ่ะผิดตลอดเลยว่าซ้าย ขวา
โอ้โห ขวาตั้งซ้าย มึน
เจ็บ
โอ้ย
บน
ซ้าย
ขวา บน
ก็ตามกู
ซ้าย
บน
บน อีกนิดนึงใส่หมัดแล้วนะ ซ้าย
ขวา
บน
บน
ซ้าย
ขวา
ซ้ายบนขวา
ตากูไอ้เหี้ย
เอาไว้เปิด อ่ะ
ดีไหม
มี
บน
ซ้าย
ขวา
บน
ขวา
ซ้าย
โอ้ยซ้าย ขวา
ซ้าย
เฮ้ยบน
ขวา
ขวา
ซ้าย
บน
เริ่มมัวแล้ว กัดตายเลย ซ้าย
ซ้าย
เฮ้ย เฮ้ย นี่ดอกมีป่ะเนี่ยเอาละ เหี้ยอะไรเนี่ย
ใครหมุนได้ช่องไหน เอาช่องนั้นไป
เอางี้เลย
เฮียอะไรโทรมาไว้สัตว์
โอ้ยทำธุรกิจ
ไปวางก่อนดิ
ไปเลย คนกำลังทำธุรกิจใหญ่
ถ้าแม่กูโทรมาไม่ต้องบอกแม่นะตัดสายไปก่อนตัดสายไปก่อนตัดสายไปก่อนบอกพ่อว่าเล่นหุ้นอยู่
เล่นหุ้นอยู่
ไม่ต้องรับมึงปิดสายไปก่อน
ปิดไปแล้วให้มึงเลือกไป
เอากูเป็นคนเลือกเหรอ
ไม่ใช่มึงอะเลือก
อ๋อเป็นคนเลือกแล้วแปะใช่ไหม ไอ้สัตว์ว่าเรียกกู
ไม่ต้องเสือก
ช่องนี้ขอ200
ช่องนั้น200
ช่องนี้200
ช่องนี้5 บาทพอ
เอาไปฮะ
มา ช่องนี้200
ครับช่องนี้5
นี่มึง
ยังไง มึงอย่าไปทะเลาะกันทีหลังไม่เอานะคนหนึ่งได้เยอะคนหนึ่งน้อยไม่มีการทะเลาะกันนะ
60
5 บาท 5 บาทพอ
แล้วมันไม่มันก็ติดกันหมดเลยนะ
อะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
มึงเลือกเองอะทำไมอะ
แล้วแต่เขาดิ
ช่องนี้เท่าไหร่
ช่องนี้
เอาคิดยากอะไรล่ะ
20พอแล้ว
เอามา20เอามา เจ้า
อ่า
เอามา
ช่องนี้35 35 บาทพอช่องนี้ขำ40กับ35ต่างกัน5 บาท
ตัวช่องสุดท้ายนี่โอ้โหเยอะแล้วนะ
ช่องนี้ช่องนี้
มาเลยเท่าไหร่ไม่รู้น่ะ
เฮีย
ช่องนี้ช่องนี้
ไอ้เหี้ยแล้วนี่เหลือ35
ช่องนี้ช่องนี้โอ้โหเดี๋ยวกูได้ช่องเดียวพอแล้ว
พอแล้วกำไร
เฮ้ย
เอากูให้มึงโยกใหม่มึงอยากโยกกันไหน
ไม่โยก
ไม่โยกเหรอ
โยกอันไหนก็คือ
โยกแบบเพิ่มลดอะไรได้
อันนี้ไหม
เอาให้ชัวร์นะ เริ่มเล่นแล้วมึงจะมางี่เง่า
เรางี่เง่าไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
มาร้องไห้งอแงไม่ได้นะ
ไม่เคยงองแงเว้ย
20 5 บาท จะได้มีแบงก์กับแบงก์มั่ง
อ๋อแล้ววันนี้เอ็กซ์ไปส่งกูบ้านด้วยนะ
ได้พี่
กูเติมน้ำมันไม่ได้แล้ว
บนนี้มี800 บาทนะฮะ ไม่มีอะไรทำก็ ทำที่อะไรก็ไม่รู้
หาเงินกัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึง เหมือนเป็นลูกเศรษฐีแล้วมานั่งเล่นอย่างเงี้ย
เต็มแรงอ่ะ แล้วให้มึงหมุนก่อนให้มึงหมุน
แน่ใจ
ทีเต็มแรงนะ
แน่ใจ
แน่ใจเต็มแรงนะห้ามเล็งนะ
ไม่เล็ง
มองบนมองบน เฮ้ยเต็มแรงก่อนเต็มแรง
เต็มแล้วถ้าเกิดเต็มกว่านี้ก็เหวี่ยงไปนู่นแล้ว
เฮ้ยมันติดข้างล่างอยู่ เดี๋ยว อันนี้ถือว่าอดแดกนะ
อดแดก
อยู่ตรงกลางนะ กลางนะ
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มองบนตามกู ตามกูนะ
โอ้
เอ้ย
หยุดหยุดหยุด
ทีเดียวโอ้โห
2 3
ยังคืนทุนเลยอ่ะ
ผูกกำไรด้วย
440 บาท
โอ้กำไรแล้ว40 บาท
เลิกเล่นไหม
โยกใหม่ มองบน หมุนแรงๆ ดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันถ่วงเสาเนี่ย
มึงเป็นคนวางช่องเอง
ตากูนะ
โอ้ยพี่ยังเล่นอยู่อ่ะเนี่ย
เยี่ยมยังไม่หมด เอ้ยดูนี่จะได้สักบาทไหม
โอ้โห น่ารักเอาไปเลยนะ5 บาท
ไอ้แม่งยังได้ด้วย แม่งยังได้ด้วย
5 บาท
เฮ้ยอะไรจะต้องไหน5 บาท เอามาง่ายมาหมุนดิ โอ้อยากได้5 บาทโอ้ย ลงไป400โอ้ไม่ได้ด้วย
แม่นับใหญ่เลย
แกะเทปแกะ
เฮ้ยมึงสนใจเกมก่อนดิ
แกะเทป
อะไรอ่ะ เออนี่ตากูได้แล้วไอ้เหี้ยเท่าไหร่เนี่ย
35
เอาไปตามมึงอ่ะ
เท่าไหร่วะน่ะ
เหลือ 35
ไม่รู้
35 บาทเอาค่าแท็กซี่ นั่งแท็กก็ถึงเนี่ยสี่แยก
ไอ้เยี่ยมจบเร็วจังวะ
ไม่ถึง
เลย
เยอะด่าพี่ปะ
เอา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ยังไง
เอาดิ
เอาเพิ่มไป
เพิ่มมา เพิ่มเปล่าเพิ่มเปล่า
เอา
เอามาช่องเดียวเลยหมดเลยเปล่า800
ไม่
400 400เฮ้ยใจดีอยู่กำไรขนาดนี้ไอ้เหี้ยใจจุ๊บไหน
200 200 200
200ต้องมา200ต้องมา
เพิ่มคนได้ไหมเพิ่มคนได้ไหม
อยากเล่นเหรอ
เอาดิ
มึงนั่งนี่เลย
ว้าวนั่งนี่นั่งนี่
มึงไม่เล่น
ถ้าได้นี่เอาไปเลยนะคนละ100
ไอ้นี่แจกด้วยเหรอ
มีแจกดิ แล้วก็ลุ้นดิแล้วก็ลุ้นหน่อย งาน
อันนี้อะไร200
200
เอาเว้ย
นี่หนุนมาปุ๊บนี่ไปเลยนะคนละ100
จะหลุดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ต้องเนี้ยเอาได้แล้วเอาเลย
เงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไป
เดี๋ยวอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกล
ยังไง
เมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้ไม่มันอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ไม่รู้ละ
อยู่กลางอะไรวะไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงกลางอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ เอ้ากองเหรียญกองเหรียญ
เราไม่ตีเรื่องเหรียญเรายอมแพ้เหรียญมันหนัก
เอามาเองก็เก็บเอง
ไอ้เกมมึงก็ได้
แม่งดักทุกอย่าง
ไอ้เหี้ยคิมมันอยากหมุนน่ะ เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด เอาหมุนดิ โอ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยสองครับ สบาย
เออ เหนื่อยเว้ย เฮ้ยกูว่าถ่วงแล้วเนี่ย
ไหน
กูว่าถ่วงแล้วไอ้เหี้ย
ลองแลกที่ดิ
หน้าที่ดิ กูว่าถ่วงแล้วเว้ย
ถ่วงอะไรอ่ะ
เอาไปแบ่งกัน
เอาพี่เกมพี่กอเทปกอเทป ทิ้งเลย
อ่ะกันไงนี่
เก็บโต๊ะด้วย
ไอ้ซุบซิบอะไรกันน่ะผมเอ๊ะ
อายใคร จับเลยนะ เหลือง เหลือง แดง
โอ้ยเจ็บมาก
เขียว
เขียว
โอเค
แดง เหลือง
เหลือง
มันโกงอ่ะพี่ไม่รู้
ไม่รู้เหลืองเนี่ย
เหลืองเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับก่อน
จับก่อนเดี๋ยว
เอาดิ
ไอ้เอา ไอ้เอาไป
กรีน
มันก็มานั่งของเล่นเนี่ย
เขียว
อันนี้ได้ไหมล่ะ ของกูได้ไหม
ได้พี่เอาไป
มันจะไม่บอกเลย
เอาเหนียวแล้วเนี่ย
ไม่บอก
เขียว
เขียวไง
เหลือง
โกงกันนะ
ไข่โกงไอ้เหี้ยมึงเป็นคนจับเอง
ไอ้โกงกูอยู่ข้างบนเนี่ย มึงหยิบให้มันตรงมึงก็พูดดิ
แดง
เปลี่ยนให้กำไรให้กำไรเข้าไป
เฮ้ยอยาก
ไอ้กำไรบ้าง
ไอ้เหี้ย อยากเล่นกับมึงกันหมดทุกคนเลยอะ
มา
เขาอยากเล่นกับมึงกันหมดเลยไว้
ไอ้เหี้ยตกว่ะ
เฮ้ยแอบดูเหรอ
กู
แอบดูปะเนี่ยแอบดูปะเนี่ย
ตก กันนึงตกกันนึงไม่ได้แอบโอ้ยแอบดูตกไปเดี๋ยวเลย
มาเขียว
ได้กำไรครับเปลี่ยนตัว
ไหนลองเปลี่ยนคนพูดดู
ว่า
มา
เหลือง
พูดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงตั้งสติดิเนี่ย
แดง
โอ้ยชอบเลยชอบเลย
เขียวนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยกูไม่ได้เห็นจริงไม่เห็นจริงกูไม่เห็นจริง
เฮ้ ไอเราว่าเรา
พูดรู้ไหม
เอาผมไม่พูด
เอามึงรู้ไหมลองดิ
เย้ไม่ได้ว่าอะไรเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ว่าใครเลยเหรอ
ไป
เฮ้ยกูจะลง
ไปผมพูด แดง
แดงแดง
เหลือง
ไอ้วันนี้มีโยมอ่ะ วันนี้มีโยมไหมวันนี้มีโยม
มันได้เองด้วย เขียว อ้าว ให้เขาเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับแม่งผมน้องอยู่ฝั่งเดียวเลย
มานั่งใหม่
ลองนี่ลองนี่
ลองใหม่ลองใหม่เผื่อจะได้ตุ๊บตับกับเขาบ้าง เขียว
ไม่เจ็บโกรธอ่ะ
เหลือง
มาแล้วเว้ย
เขียว
เอาเหลือง
เล็งสันเล็งสัน
แหม่แม่งเอ้ย
เล็งสัน
เหลือง แดง เราอะ
ไอ้เหี้ยมึงจับทั้งหมดทั้งสามอันเลยนะกูไม่ได้จับทั้งอัน เขียวนั่นไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว รีบพอ รีบ
น้องมันรีบน้องรีบ
ไม่ค่อยได้ป้าไงไม่รู้ตัว
รีบน้องมันรีบ
เหลือง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ได้
แดง
ว่าระวังต่อยกัน
เลิก
เลิกเดี๋ยวมีมวย
ผมเอ็ก ผมเอ็กมั่นใจนะ
สวัสดีครับผมเอ็กซ์วันนี้ จะมาโชว์โยนลูกบอล ลงแก้วไปเลย
สวัสดีครับผมเอ็กซ์วันนี้ผมยังไม่ยศ
มันยากยังไงวะเอ็กซ์เนี่ยสวัสดีครับผมเอ็กซ์วันนี้ผมจะมาโชว์โยนลูกบอลลงแก้วครับ
ปึ๊บปั๊บลงแป๊บ เรียบร้อย อายใคร พูดตามกูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผม
มั่นใจนะสวัสดีครับผมเอ็กซ์วันนี้มาโยนลูกบอลลงขวด
ลงแก้วไอ้เหี้ย
ใครพูดขวดวะ สวัสดีครับผมเอ็กซ์ วันนี้มาโยนลูกบอลลงแก้ว
ไหนคิมลองนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคิมครับสวัสดีครับผมเอ็กซ์วันนี้
มึงจะทำอะไรบอกกูก่อนได้วันนี้ไปทำอะไร
มาโยนลูกบอลลงแก้ว
นี่ไงมันก็รู้ดิ
มั่นใจนะวันนี้มาโยนลูกบอลลงแก้ว เจอกันฮะ
เจอพ่อมึง เจอพ่อมึงดิเจอใครเจอใคร
กูพูดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึงตั้งสติดิ วันนี้ จะมาโยนลูกบอลลงแก้วนี่
ผมเอง วันนี้ผมจะมาโยนบอลลงขวด สวัสดีครับผมเอ๊ะ
มั่นใจทุกพยางค์เว้ย
ให้ดูรายการญี่ปุ่นไหม
เออ
นี่โยนลูกบอลลงแก้วครับ
เออ เฮ้ยแค่นี้จบแล้วเนี่ยแม่งเล่น10 วิก็เสร็จแล้วหรือมึงจะเป่าแต่ เอาไหมมาเปลี่ยนเป่าแต่ง่ายกว่าไหม
ไม่เอาสวัสดีครับผมเองวันนี้ยังมาโยนลูกบอลลงแก้ว ผมว่าลงแน่นั่นไงกูว่าแล้ว
เอ้า
ว่าแล้วลงจริงด้วย
เล่นอะไรเหี้ยเอ้ย
เริ่มดิ ว่าแล้วไม่ต้องลง
ฮะตามน้ำอะไรนะรีเวิร์ดเริ่มก่อน
อะไรนะ
แต่หัวมันเลยอาทิตย์ที่แล้วกูไปไต้หวันเนี่ยนั่งดูในแฟนเพจใช่ไหมโอ้โหเฮ้ยนี่ตัวเต็งเลยนี่หว่า
หัวก็โตเลยเนี่ยฮะตามน้ำอะไรนะรีเวิร์ดเอ็ก
ฮะ
อะไรนะ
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 อะไรนะฮะอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ฮะอะไรนะ
อะไร มึงเลย ฮะตามน้ำอะไรนะรีเวิร์ดไปก่อน
อะไรนะ
ฮะตามน้ำอะไรนะรีเวิร์ดเอ็ก
ฮะ ฮะ อะไรนะ
เราเป็นสายหน้า
ฮะตามน้ำอะไรนะรีเวิร์สเอ็ก
อะไรนะ เอาต้องเริ่มเลยครับ
ฮะตามน้ำอะไรนะรีเวิร์สเอ็ก
ฮะ
ฮะ
ฮะฮะ
อะไรนะ
ฮะตามน้ำอะไรนะรีเวิร์สไอ
อะไรนะ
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 ฮะ
อะไรนะ โอ้ยง้างรอเลยเมื่อกี้ง้างรอเมื่อไหร่จะส่งมา
ฮะตามน้ำอะไรนะรีเวิร์สเอ็ก
ฮะ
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 ฮะฮะ
ฮะตามน้ำอะไรนะรีเวิร์สจอร์จ
ฮะ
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 ฮะฮะ
อะไรนะ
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 ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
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 อะไรนะ อะไรนะ
เอาอะไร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  มีด้วยเหรอเอ้า ฮะอะไรนะเอ้า
ฮะตามน้ำอะไรนะรีเวิร์สเอ็ก
ฮะ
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 ฮะอะไรนะฮะ
ตาสุดท้ายนะอันนี้ใครผิดลุมตีแม่งเลย
ถ้าเป็นกูนะ ขอไว้ตรงนี้
ว่า
อย่ายั้งเดี๋ยวจะโกงตูดบนโต๊ะให้เลย
ฮะตามน้ำอะไรนะรีเวิร์สจอร์จ
ไอ้คิมเนี่ยเหรอ
อ้าว
โอ้โห ไม่อยากระดับที่ขอไว้เลย
บอกว่าอย่ายั้งอย่ายั้ง ฮะตามน้ำอะไรนะรีเวิร์สคิม
อะไรนะ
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 ฮะ ฮะ ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ผมเอ๊ะอะไรนะ
อะไรนะ
สวัสดีครับฮะ
อะไรนะ
ผมเอ๊ะ ฮะ
อะไรนะ
ผมเอ๊ะอะไรนะ
อะไรนะ
เฮ้ย บ้าแล้ว ยี่กันจังอะฮะ แม่ อยู่คนเดียวเลยเนี่ย
อะไรนะ
ฮะ
อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
ผมจ๊อบวันนี้จะมาโชว์มายากลครับ ยิงชุบเป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
เสมอ
เป่ายิงชุบ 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 เป่ายิงชุบ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบเป่า เป่ายิงชุบ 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 เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ อะไรอะไรอะไรเปลี่ยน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 เล่นบ้างเล่นบ้าง
เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ เป่า ชุบ เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
พออะไรเหี้ย มึงไม่ตีกูบ้างเหรอเปลี่ยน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 
เป่ายิง
มีเบิ้ลเลยนะ
เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบเป่าชุบ
กูต้องยืนตรงนี้แล้ว
เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ
อะไรวะเนี่ย
เป่ายิงชุบ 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 เป่ายิงชุบ
โอ้ยเฮ้ยเอา
โอ้ยตีแล้วกู เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
เฮ้ยเฮ้ย
เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
ไปมา
เป่ายิงชุบชุบ
ความจริง เฮ้ยมวงคานหมดแล้วไอ้เหี้ย
เป่ายิงชุบ
เฮ้ยเฮ้ย
ชุบ
เฮ้ยอะไรวะ
ชุบ ยิงชุบ เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
เลิกไหมเลิกไหม ตีสะพลเลยเฮีย
มามึงถอยมึงถอยมึงถอยเป่ายิงชุบชุบ เป่ายิงชุบชุบ ชุบ เป่ายิงชุบชุบ โอ้ย ไอ้เหี้ยอันเนี้ยแม่งไม่ค่อยดังแต่แน่นชิบหาย จุบ กับโอ้นี่แหละ
เป่ายิงชุบ ชุบ
เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ
เฮ้ยดังได้อยู่
เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
เฮียกูจะจับอก
เป่ายิงชุบ
เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
วันนี้อยากตีพี่จอนบ้างไง
ไอ้แจกเมื่อคืนนี้ยังไม่เคลียร์ Extra Clap
ใครแจกพี่ใครแจกใครแจก
เป่ายิงชุบ
เฮ้ย
ตัวบอก
ลงมาจุ๊บ กูนี่หว่า
ไม่ตีวะ
จุ๊บ ต้องมือซ้ายจุ๊บ จะได้ไม่เสียเวลา X U X X โอ้ย ไอ้สัตว์
เลิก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 
อะไรวะกำไรรู้เรื่องเลยเหรอ
เลิก
เอาเลิกเลิก
นานๆมีที